New Toyota FORTUNER นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน สมรรถนะหนึบนิ่ง ขับขี่อย่างมั่นใจทุกโค้งทุกการโยกแซง โดยชุดช่วงล่าง Eibach โช้คอัพ Eibach แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่ สินค้านำเข้าจากอเมริกา คู่กับสปริง Eibach แบบ progressive โช้คอัพ Eibach แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่มีระบบวาล์วออโต้คอยควบคุมไม่สปริงเพิ่มแรงดีด สปริง Eibach แบบ progressive ขดถี่ ดีดตัวช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารขับขี่อย่างมั่นใจ ด้านหลัง New Toyota FORTUNER นั่งโดยสารเนียนนุ่มหนึบนิ่งนั่งสบาย โดยโช้คอัพ Eibach แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันที่มีขนาดกระบอกใหญ่ ลูกสูบใหญ่ ติดตั้งคู่กับสปริง Eibach แบบ progressive โช้คอัพ Eibach แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่มีระบบวาล์วออโต้ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี สปริง Eibach ดีดตัวช้าสร้างความเนียนนุ่มนั่งสบาย New Toyota FORTUNER และ FORTUNER ทุกรุ่นทุกโฉมนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ขับขี่อย่างมั่นใจทุกโค้งทุกการโยกแซง โดยชุดช่วงล่าง Eibach สนใจติดต่อ MIRTH4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7